ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา4 โมงนะ4 โมง 4 นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถไป service นะ รอบ 15,000นะครับ เห็นกระพริบมา หลายไอ้นี่แล้วหลายกิโลแล้ว ตอนนี้4 โมงนะครับ ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดออกมาเวลานี้นะ โอ้โห รถอย่างเยอะเลยเพื่อนๆ คือรถติดมากเลยนะ โอ้ใจเย็นลูกพี่ ก็คือรถเราตอนนี้ 15,682 กิโลเมตรนะครับ ก็คือ จะไป service รอบ 15,000นะ เดี๋ยว นี่ครับ oil trip เราวิ่งมาแล้ว 5,332 กิโลเมตรนะครับ เลยมา 332 กิโลเมตร เดี๋ยวว่าจะเอาไป service ที่ศูนย์แถวแถว ซอยสายหยุดนะครับ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันศูนย์นี้ ก็คือที่เราไป service มากี่รอบอ่ะสองรอบใช่ไหมสองรอบก็คือคนละศูนย์กันเลยนะ5,000ก็อีกศูนย์หนึ่งรอบ10,000ก็อีกศูนย์หนึ่ง รอบ 15,000ก็อีกศูนย์หนึ่งนะครับ ไปใช้บริการนะว่าศูนย์ไหนบริการดีไม่ดี ไปลองใช้ดูครับ ไม่แน่ใจว่ารอบ 15,000นี่จะเปลี่ยนอะไรบ้างนะ เดี๋ยวต้องไป ถามช่างดูครับว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง โอ้ถ้าออกมาเวลานี้นี่ คิดผิดนะครับ4 โมงเนี่ย ตอนเลิกงานเนี่ย โอ้โห รถเยอะมาก แล้วไปติดไฟแดงอีกโอ้โหนี่เก็บทุกไฟแดงอะครับ อ๋อ ไฟเขียวพอดี ไป ยาวๆ ข้างหน้าเราเป็นสะพานใหม่นะครับ เมื่อกี้ ออกมาช้าตอนแรกกะจะออกมาบ่าย 3:30นะ แต่ผมลืม book service ต้องกลับไปเอาอีก โอ้โห จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องครับ แต่ลืม book service ทำไปได้ เดี๋ยวไปดูว่าศูนย์นี้ บริการเป็นยังไงบ้าง ผมก็อยากใช้บริการแบบหลายๆศูนย์นะดูว่าการบริการเป็นยังไงต่างกันยังไงนะครับ คือราคามันก็ไม่หนีกันหรอก เอาที่ว่าเราแบบสะดวกดีกว่าสะดวกตอนไหนเวลาไหนศูนย์ไหน อย่างผมว่าสะดวกแบบว่า เอาที่เป็นแบบเฮ้ยอยาก ใช้บริการ ศูนย์อื่นๆบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะได้แบบ รู้ว่าการบริการแต่ละศูนย์ ดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวไปอัปเดตให้ฟังครับ นี่ฝนเพิ่งตกไปแล้ววันนี้ผมเพิ่งล้างรถนะกลับมาจากภูทับเบิก ล้างรถเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ฝนนี่ตกหนักเลยนะ โอ้โห คือจะไม่ล้างก็กระไรอยู่ ก็เลยไปล้างซะให้มันเรียบร้อย พอล้างเสร็จก็นั่นแหละครับ ฝนตก แต่ก็ไม่เป็นไร ตกได้ก็ล้างได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าร้านอยู่ช่วงไหนนะครับเดี๋ยวต้อง สังเกตร้านเอานะ อยู่เฮ้ยมันน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะถ้าจำไม่ผิด นี่เจอแล้วเจอแล้ว เห็นซอยเห็นสถานีสายหยุดพอดี ใช่ครับศูนย์นี้แหละว่าจะมาศูนย์นี้นะ เดี๋ยวไปดูครับว่า ต้องกลับรถนะ ซ้ายไว้นะครับ เดี๋ยวต้องชิดซ้ายไว้ ข้างหน้าเป็นสถานีสายหยุดนะครับ BTS ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงไหน ตรงไหนเอ่ย สายหน้านู้นนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะ นี่ครับถึงแล้ว เดี๋ยวไป ทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะ จะไปติดต่อนะครับ Service รอบ 15,000 ครับ
Service ใช่ไหมคะ
ครับ
ศูนย์บริการได้เลยค่ะ
ข้างใน ขอบคุณครับ ข้างหลังนะ ข้างหลังโอ้โห Xmax สีน้ำเงิน Service Center อ๋อน่าจะตรงนี้นะ ต่อตรงไหนอะทีเนี้ย เอารถมา service ครับ เอาขึ้นไปเลยใช่ไหมพี่
ไหนรีโมทอยู่เลย
มาดูน้ำมันเครื่องเราดีกว่า นี่ฮะน้ำมันเครื่องเหลือประมาณเกินครึ่งมานิดนึงนะ จำได้ไหมที่เราไปถ่ายตอน10,000 โลอ่ะ มองไม่เห็นเลยนะตรงเนี้ย ตอนนี้ลดลงมาเกินครึ่งนะครับยังไม่ถึงครึ่งนะ คือน้ำมันเครื่องหายไปนิดนึงนะ เป็นเรื่องปกติครับยังไม่ถึงขีดอันตรายเท่าไหร่ ดูสีอันนี้ถ่ายนะ ดูครับ ดำปีเลย เห็นนะ อันนี้ของเรา มีอะไรบ้างเนี่ย มีน้ำมันเครื่องนะครับกอง ก็เฟืองท้าย แดง 100อันนี้150อ๋อ โอเคครับของเรา โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อน โอเคครับเสร็จแล้วนี่น้ำมันได้น้ำมันกลับมา นิดนึง อันนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน มีอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องโอเค น้ำมันเครื่อง เต็มเหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เราเปลี่ยนกรองแล้วนะครับเปลี่ยนกรองไม่มีน้ำมันเลยไม่ซีเรียสหรอกมั้ง โอเค ก็มีเฟืองท้ายน้ำมันเฟือง โอเคเรียบร้อย กุญแจรถหาย เดี๋ยวไปตามกุญแจรถก่อน โอเคตามมาแล้วกุญแจรถเปิด โอเคครับนี่เก็บน้ำมันแล้วอันนี้ผล ปกตินะ โอเคครับเรียบร้อย เหมือนเดิม ทริป ไปดู oil trip เป็นศูนย์นะครับ ปึ๊บ โอเค oil trip เป็นศูนย์ reset แล้ว อันนี้ belt ODO 15,600 โอเค โอเคครับพร้อมเสร็จเรียบร้อยกลับได้ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับว่า เรา ทำอะไรไปบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ รถก็เยอะจริงช่วงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปกลับรถนะ รอบ 15,000 นะครับเรา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะสังเคราะห์100แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ3อย่าง ช่างแจ้งว่า เดี๋ยวรอบ 20,000 ต้องเปลี่ยนสายพานนะครับ แล้วก็ ช่างเสียบ คอมให้นะครับก็แจ้งว่า ขึ้นโค้ดสตาร์ทยากนะครับในคอม ก็คือมันจะมีอาการหนึ่งก็คือที่ผมเจออยู่ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยครับ คือมันจะสตาร์ทเสร็จปุ๊บมารอบ 1,000 นะครับ ปกติมันต้องรอบ 1,500 นะ ตอนรอบเดินเบานะครับสตาร์ทมารอบ 1,000 ปุ๊บแล้วก็ดับนะครับแล้วก็สตาร์ทยาก ช่างแจ้งว่าพอเสียบคอมปุ๊บ โค้ดมันขึ้นนะครับช่างก็ลบให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ลบ oil service ให้เรียบร้อยครับ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็ 1,160 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จรอบ 15,000 นะครับ ก็โอเคครับสบายใจเสียตังค์แล้ว เราทำแป๊บเดียวนะ ไม่นาน ไม่รู้ว่าจะได้ออกทริปไปไหนหรือเปล่านะ 15,000 แล้วแป๊บเดียวตอนนี้รถเรา นี่เดือนอะไรอ่ะเดือนมิถุนาใช่ไหม ก็ประมาณ6 เดือนครับ6 เดือนแล้วจะเข้า6 เดือนแล้ว ก็ 10,000 เอ้ย6 หรือ 7 ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณเนี้ย ตอนนี้เดือนมิถุนาก็เป็นเดือน6ใช่ไหมครับ ใช่ใช่6เดือน 15,689 กิโลเมตร โอเคครับ ก็ มา อัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับ Xmax ของเรา เดี๋ยวไปจอดดู ระดับน้ำมัน โอเคครับนี่ดูระดับน้ำมัน ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าใสอยู่นะ ใสแจ๋วอยู่ เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ นี่ครับ กรองน้ำมันเครื่อง จะเห็นว่ามันมีหยดนะ เดี๋ยวผมเช็ดออกก่อนนะ จะได้ดูง่ายนะ เดี๋ยวเช็ดออกก่อน เช็ดออกแล้วไม่หยดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่า มันจะหยดมันจะซึมตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็น้ำมันเฟืองครับ นี่น้ำมันเฟือง โอเคเช็ด
โดนัท 5 ชิ้น
เรียบร้อย
60 บาทนะคะ
ไม่เอี่ยม
และรีบซื้อโดนัทกันก่อนได้นะคะ
ถ้
โดนัท 5 ชิ้นเหลือเพียงแค่
ามีหยดอีกก็แสดงว่าซึมนะครับ
โดนัท 5 ชิ้นเหลือเพียงแค่
โอเค
60 บาทนะคะ และรีบซื้อโดนัทกันก่อนได้นะคะ 5 ชิ้น
โอเคครับเพื่อนๆเพื่อนเห็นอันนี้ไหมเมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดเจอนะ อันนี้มันจะมีหมายเลข1อยู่ตรงนี้นะผมดูแค่ข้างหน้านี้นะครับพอเมื่อกี้ที่ไปเจอ ด้านหลังนะครับนี่มันจะมีหมายเลข2อยู่ตรงนี้นะ มันจะมีผลการวินิจฉัยนะครับการวิเคราะห์ความผิดปกติ ABS รหัส11กับ ABS รหัส25นะครับ ปัจจัยแวดล้อมกู้คืน การทำงานผิดปกติเซ็นเซอร์ล้อหน้านะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ล้อหน้า พันไม่ต่อเนื่องหรือไม่มีพัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะครับ หน้าหลังมีแค่นี้นะ ก็ช่างก็กู้คืนให้หมดแล้วนะครับ
โดนัท 5 ชิ้น 60 บาทนะคะ 8 ชิ้น
โอเคครับนี่บิลที่เราไปเปลี่ยนมานะ
100 บาทค่ะ ลูกค้าเลือกได้ทุกหน้าเลยนะคะ
นี่ครับก็จะมีน้ำมันเครื่อง 100% น่าจะเป็นสังเคราะห์ร้อยนะ
ตกแค่ชิ้นละ 12 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
450 บาทคูณ 2ก็ 900นะครับ
ปกติโดนัทชิ้นละ 60 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ชิ้นละ 12 บาทค่ะ
แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายสั้น 55บาทน้ำมันเฟืองท้ายยาว 75 บาท
5 ชิ้น 60 บาทนะคะ โดนัท 5 ชิ้น 60 บาทค่ะ
กรองน้ำมันเครื่อง 130 บาท
5 ชิ้นเพียง 60 บาทนะคะ 8 ชิ้น 100 บาทค่ะ
ก็ อันนี้ ได้เชื่อมต่อ YDT ให้ลูกค้าแล้วอันนี้น่าจะเป็นที่ต่อกับคอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
โดนัท 5 ชิ้น 60 บาทนะคะ โดนัท 5 ชิ้นเหลือเพียงแค่ 60 บาทนะคะ 8 ชิ้นเพียง
นี่ครับ
100 บาทค่ะตกเพียงชิ้นละ 12 บาททุกชิ้นเลยนะคะ
ค่าเสียหายในรอบนี้ 1,160 บาท เรียบร้อย
และด้วยบาทนะคะ 8 ชิ้น 100 บาทค่ะลูกค้าเลือกเองได้ทุกหน้าเลยนะคะ
นี่ครับเรียบร้อยดี
ตกแค่ชิ้นละ 12 บาททุกชิ้นเลย
โอเค มาดูหน้าจอกันดีกว่า นี่ครับ ตอนนี้เวลา
เราได้ซื้อโดนัทไปก่อนได้นะคะโดนัท5ชิ้น60
5:04 นาทีนะครับ ODO
บาทค่ะ 5 ชิ้น60 บาทนะคะ
15,689 กิโลเมตร
8 ชิ้น 100 บาทค่ะ
ทริปนี้ที่ผมวิ่งไป อันนี้ trip time ที่จับเวลาตอนไปวิ่งทริปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ oil trip ช่าง reset ให้แล้ว 2 วิ่งมาแล้ว 2 กิโลเมตร V-belt ก็หมุน 5 6 8 9 ครับ กลับมา ODO เหมือนเดิม อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 32.6 นะครับ ไปดูความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ก็ 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิตอนนี้ 30 องศาครับ แบตเตอรี่ 12.9 โอเคครับ มาอัปเดตให้ฟังครับสำหรับการเปลี่ยนรอบ 15,000 นะ รอบ 15,000 เหรอ ยางก็ยังโอเคอยู่นะ ยางก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ยางเดิมติดรถ อันนี้ไปโดนอะไรไม่รู้ ยังไม่หมดนะครับ แต่ก็มีแตกแล้วนะ แตก อันนี้มันแตกตั้งแต่ออกรถแล้วนะครับ เห็นแล้ว ไม่แน่ใจว่ายังไง ถ้าเบรกก็เหลือเยอะอยู่ โอเค นี่ครับ ถ้าเบรกหน้า ดูถ้าเบรกหน้า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ก็ยังโอเคอยู่ โอเคครับ สำหรับรอบนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ